วันนี้บังอยู่ที่ร้านโกดันชา ใครยังไม่ลองตามบังมาได้เลยครับ ซ้ายมือเทสโก้โลตัสขับตรงไปเลยครับ เจอปั๊มน้ำมันปตทขับไปอีกนิดเจอสามแยกไฟแดงโคตรรัด อยู่เทิร์นได้เลยครับ แล้วก็จะเจอร้านอยู่ซ้ายมือเลยนะครับ เป็นสาขารัตภูมิ มีอีกหนึ่งสาขาอยู่ที่ท่าชะมวงทางไปท่ามะปราง แวะไปอุดหนุนกันนะครับ วันนี้จัดเมนูชาเย็นและอิตาเลียนโซดา บอกเลยครับโคตรอร่อยและโคตรฟิน ถ้าอยากกินชาโกดันชา ร้านเปิดตั้งแต่เวลาเจ็ดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น สาขารัตภูมิปิดทุกวันอังคาร สาขาท่าชะมวงเปิดทุกวันเจ็ดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น แล้วแวะมากันนะครับ